ตอนนั้น ตอนนั้นชีพจรเนี่ยขีดเส้นไปแล้ว
อื้อฮือ
จนหลับไป สิบเจ็ด ชั่วโมง
ครับ
ใจกลับมาหยุดเต้น
อื้อฮือ
อา เหมือนหน้ากาก เหมือนคนเนี่ยดำ ๆ ค่อย ๆ ค่อย ๆ ค่อย ๆ เข้ามาหาเรา นั่นแหละ เราก็ตกใจเหมือนกัน
ก็คือเซ็นแบบเอาเครื่องช่วยหายใจออก แล้วทำไมพี่ตี๋กลับมาได้ยังไงครับ เริ่มต้นเป็นยังไงครับ?
ก็จากเริ่มต้นก็คือจากว่าเราเป็นโรค
ครับ
เอ็ม จี
อืม
แล้วเรารักษามันเนี่ย จนมัน จนมันกินไปทั้งตัวทั้งร่างกายจนเราผอมน้ำหนักจากเจ็ดสิบ
อื้อฮือ
โล เหลือ สี่สิบแปด โล
อื้อฮือ
อา ครับ แล้วก็หลับไปไม่รู้ตัว ตอน สี่ ทุ่ม
อา ช่วงสี่
อา
ทุ่มนี่คือเริ่ม เริ่มหลับไปแล้ว
หลับไปแล้ว
อืม แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นครับ?
หลังจากนั้นหลับไปจนไม่รู้ตัวจนมา อ่า ฟื้น ใกล้ ๆ ฟื้นขึ้นมา เราเห็นภาพ เหมือนหน้ากาก เหมือนคนเนี่ยดำ ๆ ค่อย ๆ ค่อย ๆ ค่อย ๆ เข้ามาหาเรา นั่นแหละ เราก็ตกใจเหมือนกัน ตอนนั้น ตอนนั้นชีพจรเนี่ยขีดเส้นไปแล้ว
อื้อฮือ
ไม่ได้ถอดเครื่องช่วยหายใจเพราะว่ามันยังอยู่
อื้อฮือ
ยี่สิบ ยัง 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 ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
หรือญาติต้องมาเซ็นยินยอมให้ถอดเครื่องช่วยหายใจ
อ๋อ ก็คือว่าถ้ายังไม่ครบ
อา
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหมอจะไม่ถอด
ใช่
หรือถ้าญาติไม่ยอมเซ็นยินยอมก็จะไม่ถอด
ใช่
แต่ซึ่งตอนนั้นเขาได้โทรกลับมาแจ้งญาติไหมครับว่าเราไปแล้ว?
จะไม่ ตี สอง โทรกลับมาแจ้งญาติว่า ให้เซ็นยินยอม
อื้อฮือ
ให้มาเซ็นรับรู้ เขาเรียกว่าเซ็นรับรู้
ครับ
อา ว่าเรา หัวใจเราหยุดเต้นไปแล้ว
อื้อฮื
อา
อ
แต่ แต่ก็ต้องรอไง รอว่าญาติเนี่ย โอเค ยอมให้ถอดแล้ว ถ้าหัวใจไม่กลับมาเต้น
อ๋อ
จนหลับไป สิบเจ็ด ชั่วโมง
ครับ
ใจกลับมาหยุดเต้น
อื้อฮือ
อา กลับมาฟื้นเลย ช่วงบ่ายของวันเลยครับ แต่ว่าเราพูดไม่ได้ไง ก็ใช้เขียน เขียนใส่มือพยาบาลว่า วัน นี้ วันที่เท่าไรอะ
ครับ
นั่นแหละครับ
อื้อฮือ
หมอเขาก็บอกว่ามันเป็นวันที่ สิบเจ็ด ผมไปนอนวันที่ สิบหก เข้าโรงบาล สี่ สองทุ่ม วันที่ สิบหก แล้วหมอเขาก็บอกว่าเป็นวันที่ สิบเจ็ด ของอีกวันหนึ่ง
โอ้โฮ
ครับ ตอนฟื้นขึ้นมา
เป็น เรียกว่าปาฏิหาริย์เลยนะครับ คือชีพจรหยุดเต้นไป
ใช่
สิบเจ็ด ชั่วโมง
สิบเจ็ด ชั่วโมง
จน จนคือทุกคน ทั้งญาติทั้ง
ทั้งญาติ
ทั้งลูกทั้งภรรยา ก็คือเหลือแค่ไปเซ็น
ใช่
ไปเซ็นเพื่อ
ไม่เซ็นแล้วอะ
โอ้โฮ
มาเซ็นที่โรงบาลตอนเช้า
มาเซ็นแล้วเพื่อที่จะถอดเครื่องช่วยหายใจออก
เสร็จ ใช่ๆ
อะ ขออนุญาตคือพูดตรง ๆ นะ ตอนนั้นคือพร้อมรับศพกลับเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ ๆ ๆคือทุกคนทำใจหมดแล้ว
โอ้โฮแต่ปาฏิหาริย์คือ ทุกคนทำใจหมดแล้ว
ทำใจหมดแล้ว
แต่พี่ตี๋ฟื้นกลับมา
ฟื้นกลับมา
พี่ตี๋ไปเจอกับอะไรมาบ้างครับ?
ได้เห็นครับ เห็นภาพเงาดำ ๆ ค่อย ๆ จากภาพเนี่ย ค่อย ๆ ซูม ๆ เข้ามา ๆ ๆ อย่างเงี้ย ดำ ๆ วิ่งเข้ามาหาเราเป็นหน้าดำ ๆ คนหน้าดำ ๆ เลย ตาขาว ๆ เป็นหน้าดำ ๆ เข้ามาเลย
เราสื่อสารกับเขาได้ไหมตอนนั้น?
เราไม่ได้สื่อสาร เพียงแต่ว่าเรา เราอะเห็นมันเป็น มันเป็นภาพลอยเข้ามา
ตอนนั้นพี่ตี๋รู้สึกยังไงครับ
แค่นั้น
กลัวไหม?
กลัวมากครับ
อ๋อ คือมันรู้สึกว่ามันเคว้งคว้าง
กลัวเลย
มันไม่มีใครเนาะ ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่กลัวไปเลย
อืม แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นต่อ?
ก็ ลูก แฟนมาตบ ตบไหล่ ให้เราตื่น
อืม
คือนอนไอซียูมา สี่ วันจนญาติสามารถเข้ามาได้แล้ว คือหัวใจเต้นแล้ว ก็พยาบาลเขาให้มาตบ ตบปลุกให้เราตื่น เราก็ แฟนมาตบไม่ตื่น แต่ลูกสาวมาตบ โป้ง ตื่นเลย
อื
ตบแรงตื่นเลย
ม ภาพนั้นก็เลย
หายไป
หายไปแล้วพร้อมกับพี่ตี๋ตื่นขึ้นมา
ตื่นมาหายไป ใช่
ตอนนั้นที่ตื่นขึ้นมาจำ จำความได้ไหม จำรู้สึกตัวไหมว่าเราตื่นขึ้นมาบนโลกแล้ว?
ยังยังเบลอ ๆ ครับ ยังเบลอ ๆ อยู่ครับ
อ๋อ
ยัง ยังรู้สึกอาการเบลอ ๆ แล้วก็ คือมันไม่สามารถพูดอะไร แต่ว่าเบลอ ๆ แค่นั้นเอง
อื
ครับ
ม
มันเป็นโรค เอ็ม จี เขาเรียกโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ซึ่งสามารถเกิดกับได้ทุกคน ไม่ว่าจะอายุเท่าไร อะไรยังไงก็แล้วแต่ มันเกิดได้ตลอด เนื่องจากภูมิคุ้มกันตัวเองบกพร่อง ไม่สามารถบอกได้ และเป็นโรคที่กำลังฮิตสำหรับคนไทยครับตอนนี้ สิ่งสำคัญเลยทุกคนต้องออกกำลังกาย สร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง โรคนี้จะไม่มา
ครับผม
ครับ
ยังไงขอให้พี่ตี๋หายไว ๆ นะครับกลับมา
ครับผม
<chuckles> เป็นพี่ที่เคารพรักของพวกเราอีกตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ